สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ทางช่องจินตนา Channel ค่ะ จินตนาขอสวัสดีทุกคนที่เขามาเบิง แนวทางทางช่องจินตนา Channel ค่ะ นี่เป็นแนวทางลาวพัฒนาค่ะคุณผู้ชม เป็นลาวพัฒนาของวันที่สี่พฤศอ่าสี่ธันวาคมค่ะ วันอ่าเดือนที่สิบสองนะคะ วันที่สี่เดือนธันวาคมสองห้าหกเจ็ดค่ะ เป็นเดือนที่สิบสองของปีค่ะคุณผู้ชม ปีนี้จะสิ้นปีแล้วค่ะ มาหมานมาปังกันเด้อค่ะ คุณผู้ชมเก็บหอมรอมริบกันค่ะ ให้ไป ได้เฮได้ห้ากันปีใหม่ได้ม่วนซื่นกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะลาวพัฒนารู้สึกว่าอ่าวันอังอ่าวันจันทร์ที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม วันจันทร์ที่ผ่านมาวันที่สองธันวาคม อ่าสลากกินแบ่ง ของลาวค่ะ งดออกนะคะ เป็นวันสำคัญของประเทศลาวค่ะ ก็เลยมาเลื่อนมาเป็นวันพุธค่ะ คุณผู้ชมปกติเป็นวันพุธอยู่แล้วค่ะ จันทร์พุธศุกร์เนาะค่ะเนาะอ่าวันพุธนี้ค่ะ คุณผู้ชมวันที่สี่นี้ อ่าแนวทางลาวพัฒนาร่วมเซียนค่ะ ทุกเซียนเลยค่ะ คุณผู้ชมลงในคลิปเดียวเลยค่ะเนาะสิบกว่าเซียนค่ะ คุณผู้ชม อ่าเป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะ คุณผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ รวมเซียนนี้เซียนไหนจะเข้าจะปังไปเบิ่งนำกันค่ะ คุณผู้ชม ค่ะลาวพัฒนาค่ะ วันที่ วันที่สี่ค่ะ คุณผู้ชมวันที่สี่ วันพุธค่ะหนุ่มภูพานค่ะ วิ่งแปดกับเจ็ด แปดกับเจ็ดค่ะ เน้น อ่าแปดกับเจ็ดบนล่างค่ะ คุณผู้ชม แล้วก็เลขติดห้าหกหนึ่งศูนย์ค่ะ ติดกับแปดและเจ็ดนะคะ แล้วก็จับคู่ค่ะแปดห้าแปด หกแปดหนึ่งศูนย์แปด ห้าเจ็ดเจ็ดหกหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดค่ะ บนล่างไปกลับน้ำเด้อค่ะ คุณผู้ชม แคปหน้าจอค่ะ คุณผู้ชมที่ผ่านมาค่ะ งวดที่ผ่านมาหนุ่มภูพานนะคะ หนุ่มภูพานให้วิ่งหกกับแปดค่ะ คุณผู้ชมหลุดไปค่ะ เอางวดนี้ตามต่อค่ะ คุณผู้ชม ไปต่อค่ะ ไปต่อของเซียนหนองหานค่ะ เซียนหนองหานให้วิ่งสามกับแปดบนล่างค่ะ สามกับแปดบนล่าง งวดวันที่สี่ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด วิ่งสามกับแปดบนล่างค่ะ ชุดวิน วินกันกับสองสี่ห้าหกเจ็ดตัววินเป็นสำคัญเด้อคุณผู้ชมเขาสูงวดค่ะ ตัววินน่ะมีทั้งบนและล่างค่ะสามตัวสองตัวอยู่ในตัววินนะคะ เด่นค่ะ เด่นสามแปดสามเจ็ดสามสี่ แล้วก็แปดสาม แปดสี่ แปดห้า กันสามสาม แปดแปด สามหก แล้วก็สามตัวมีสามหาง สี่สามแปด ห้าเจ็ดสาม เจ็ด อ่า แปดสาม เจ็ดแปดสาม ค่ะ แคปหน้าจอค่ะ แล้วก็ของงวดที่ผ่านมาค่ะ ให้วิ่งสี่เขาแต่ตัววิ่งค่ะ จับคู่ให้ไม่เข้า อืม เอาไปต่อค่ะคุณผู้ชม ของพ่อเซียนเพ็งนะคะ พ่อเซียนเพ็งก็ตัววิ่ง อ่า ตัววิ่งกับตัววินค่ะคุณผู้ชม วิ่งกับวิน เข้ากันดีปันยังค่ะคุณผู้ชม ตัววิ่งกับตัววินนะคะ วันที่สี่ค่ะ วันพุธค่ะคุณผู้ชม วันพุธที่สี่ วันที่สองจินตนาลงให้ไปแล้วค่ะ แต่ว่าของวันที่สี่ วันที่สองผลบอกออกเนาะ วันที่สี่พ่อเซียนเพ็งวิ่งเจ็ดกับแปดนะคะ เจ็ดกับแปด แล้วก็วินค่ะ สาม สี่ ห้า หก เก้า สาม สี่ ห้า หก เก้า วินกันกับเจ็ดและแปดค่ะ จับคู่ใส่เอา วินอยู่ในตัววินค่ะคุณผู้ชม สามตัวสองตัวอยู่ในนั้น อ่า แล้วก็เด่นค่ะ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า ตัวรองก็มี แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แล้วก็ตัวกันค่ะ แปดแปด เจ็ดเจ็ด แล้วก็เก้าสามค่ะ เทือเก้าสามกลับมาอีกเนาะค่ะ เพราะว่าที่ผ่านมา สี่เก้าสามค่ะ งวดนี้ค่ะ สามตัวมีสามหางค่ะ แปดเจ็ดสาม สี่แปดสาม สี่เจ็ดสามค่ะ สามคู่น้ำกันค่ะ คุณผู้ชม สามชุด ชุดสามตัวมีสามชุด แล้วก็ อ่า ที่ผ่านมาค่ะ วันที่ ยี่สิบเก้า วันศุกร์ที่ผ่านมา เพิ่นให้ตัววินค่ะ คุณผู้ชม เข้าทั้งบนและล่างอยู่ในนี้เลยค่ะ คุณผู้ชม อ่า เข้าบนนะคะ บ่ได้เข้าล่าง เข้าบน แต่ว่าล่างไปเข้า อ่า ล่างไม่เข้าค่ะ คุณผู้ชม ได้มาแค่สี่ตัววิน เอาแคปหน้าจอค่ะ คุณผู้ชม จินตนางงเอง ขออภัยค่ะ งงเอง อยากนอนค่ะ คุณผู้ชม อ่า ต่อไปค่ะ เป็นของลุงส่งค่ะ ลุงส่งให้มา งวดนี้ค่ะ คุณผู้ชม วันที่สี่นะคะ วันที่สี่ ลุงส่งให้วิ่ง สี่กับหนึ่งค่ะ กำลังวันแน่ๆเลยค่ะ ว่าให้วิ่งสี่กับหนึ่ง แล้วก็จับคู่ค่ะ หกสี่ หกหนึ่ง สี่หนึ่ง หนึ่งแปด ห้าสี่ หนึ่งเก้า ไปกลับด้วยค่ะ บนและล่างด้วยนะคะ ไปกลับบนและล่างด้วยค่ะ หกสี่ สี่หนึ่ง ห้าสี่ หกหนึ่ง หนึ่งแปด หนึ่งเก้า ค่ะ มีทั้งหมดหกคู่ แล้วก็สามตัวสามหางด้วยกันค่ะ สี่หกสี่ สี่หนึ่งแปด สี่หนึ่งเก้า สามชุดสามคู่ค่ะ คุณผู้ชม แนวทางมีเข้ามีหลุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อ่ะงวดนี้สามตัวสิแตกบ่ อ่าวันจันทร์ที่ผ่านมาเพิ่นให้ชุดสี่ตัวมาค่ะคุณผู้ชมลุงทรงพอวันพุธนี้นะคะเพิ่นเอาชุดใหม่มาเนาะค่ะ แล้วก็ที่ผ่านมาค่ะวิ่งสามกับศูนย์ผลออกสี่เก้าสามบนเพิ่นให้เขาแต่ตัววิ่งเนาะค่ะเอาแคปหน้าจอค่ะขอขอบคุณมากๆค่ะลุงสง ที่แบ่งปันแนวทางนะคะ หาคุณผู้ชมในเบิงกันเนาะค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะปู่ศูนย์เจ็ดค่ะ ปู่ศูนย์เจ็ดงวดที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม งวดที่ผ่านมาหลุดนะคะงวดนี้ค่ะตามต่อวันที่สี่ ค่ะวิ่งบนเจ็ดวิ่งแปดเอ้ยวิ่งล่างแปด วิ่งบนเจ็ดวิ่งล่างแปดค่ะแล้วก็จับคู่ เจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกแปดสี่แปดห้าแปดหกเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเพิ่นเน้นเจ็ดค่ะคุณผู้ชมเจ็ดก็มีเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเน้นสามคู่ค่ะเอาค่ะไปต่อค่ะคุณผู้ชมแคปหน้าจอเลยค่ะกราบขอบพระคุณปู่มากๆค่ะที่ให้แนวทางมาวางทางช่อง ค่ะแบ่งปันให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะคะ อาจารย์ต้อยนำโชคค่ะคุณผู้ชมอาจารย์ต้อยคนบ้าหวยคนเดียวกันค่ะอาจารย์ต้อยวิ่งห้ากับหกบนล่างแล้วก็จับคู่ค่ะมีห้าสามหกสามห้าสี่หกสี่ค่ะไปกลับด้วยนะคะคุณผู้ชมไปและกลับด้วย อ่ะบนล่างน้ำค่ะเพิ่นว่าดับสองมาสั่นค่ะคุณผู้ชม สองจะดับจริงไหมอ่ะมาลุ้นกันค่ะคุณผู้ชมกับอาจารย์ต้อยนะคะที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมอาจารย์ต้อยให้วิ่งเก้ากับศูนย์นะคะวันที่ยี่สิบเก้าที่ผ่านมาค่ะแล้วก็เข้าแต่ตัววิ่งค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าผลออกสี่เก้าสามค่ะเพิ่นจับคู่ให้พวกเขาเนาะค่ะเลื่อยไปหน่อยนึงค่ะอ่ะเบรกเบรกเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะตามต่อค่ะ ของปู่โคราชค่ะปู่โคราช ปู่โคราชงวดที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมอ่ะเบิ่งของที่ผ่านมาก่อนนะคะเป็นตัวอย่างก่อนสามเก้าค่ะคุณผู้ชมที่ให้มาแล้วก็วิ่งสามล่างค่ะแต่ไปบนนะคะคุณผู้ชมไปออกบน ก็คือสี่เก้าสามไปบนออกบนค่ะแต่ว่าเพิ่นให้มาสามเก้าล่าง อ่ะมางวดนี้ค่ะคุณผู้ชมแต่ก็ถือว่าเข้าอยู่เด้ค่ะเพราะว่าเพิ่นเป็นตัวกลับเนาะก็เข้าอยู่เพราะทุกคนก็ต้องกลับอยู่แล้วค่ะกลับน้ำเด้อค่ะคุณผู้ชมมีทั้งหมดเก้าคู่ค่ะงวดนี้วันที่สี่วันพุธค่ะปู่โคราชวิ่งแปดและเก้า เน้นแปดบนค่ะคุณผู้ชมล่างเก้า แปดบน แล้วก็จับคู่ค่ะแปดห้า แปดหก แปดเจ็ด เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด ศูนย์ห้า ศูนย์หก แล้วก็ศูนย์เจ็ดค่ะแคปหน้าจอค่ะ กราบขอบพระคุณปู่มากๆค่ะปู่โคราชที่ แบ่งปันแนวทางนะคะให้คุณผู้ชมได้ดูกันทางช่องจินตนา Channel ค่ะ เอาค่ะไปต่อที่เซียนอ้ายค่ะคุณผู้ชม เซียนอ้ายที่ผ่านมาค่ะ ตัววินเข้าค่ะคุณผู้ชม ตัววินเข้ากับตัวจับตัว ตัววิ่งลูดค่ะ ตัววิ่งลูดเข้ากับตัววินนะคะ วินกันเอาค่ะคุณผู้ชมถ้าผู้ใดเพิ่นให้ตัววินมาตัวเลขติดเลขวินนะจับใส่กันเอาค่ะ แล้วก็งวดนี้ค่ะคุณผู้ชม วันที่สี่ค่ะลืมเขียนวันที่อีกแล้ว วันที่สี่ธันวาคมสองห้าหกเจ็ดวิ่งแปดและเก้าค่ะเซียนอ้ายให้เลขติดมาห้าหกเจ็ดศูนย์วินกันกับแปดและเก้า อ่าบนล่างค่ะคุณผู้ชม จับคู่ค่ะแปดห้าแปดหกแปดเจ็ด ศูนย์แปด ห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าศูนย์เก้าค่ะเอาลาวพัฒนาของเซียนอ้ายค่ะปังปังค่ะคุณผู้ชมงวดนี้เขาตัววินงวดนี้กับเบิงตัววินน้ำเด้อค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะเซียนอ้ายแคปหน้าจอค่ะ ไปต่อค่ะคุณผู้ชม วันที่สี่ อ่าเพิ่นให้ชุดเดิมมากค่ะคุณผู้ชมก็เลยต้องแก้วันที่เนาะ อ่าวันที่สี่ค่ะยายนางตำลาวยายนางตำลาวให้ ที่ผ่านมาปังบ่เนาะผ่านมาบ่ปังเลยเนาะค่ะเนาะ อ่า วันนี้วิ่งสี่กับแปดค่ะวิ่งสี่กับแปดบนล่างจับคู่ค่ะสี่สองสี่แปดเอ้ยสี่สองสี่สาม หกสองแล้วก็แปดสองแปดสามเก้าหกค่ะ แล้วก็สามตัวมีหนึ่งหกห้า สี่หกสองค่ะเอาค่ะคุณผู้ชมขอบคุณมากๆค่ะยายนางตำลาวที่ให้ลาวพัฒนามาฝากคุณผู้ชมค่ะ แล้วก็ต่อไปค่ะ เซียนอุดรค่ะวันที่สี่ ชุดเก่าค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าผลเล่าพัฒนาบอกเนาะวันที่สี่ค่ะ เซียนอุดรให้วิ่งเก้ากับเจ็ดค่ะวิ่งเก้ากับเจ็ดเลขติด ให้ไปจับคู่ใส่กับ เก้าและเจ็ดมีห้าหกแปดศูนย์ค่ะจับคู่ให้บนล่างมีห้าเก้าห้าเจ็ดหกแปดหกเจ็ดแปดเก้าแปดเจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าค่ะเอาค่ะคุณผู้ชมที่ผ่านมาค่ะเพื่อนให้นี่ค่ะเข้าตัวกันค่ะคุณผู้ชมให้มาสามเก้าคือกันค่ะแต่ผลออกสี่เก้าสามตัววินเข้ากันเลยค่ะคุณผู้ชมตัววินสี่เก้าสาม สามสี่เก้านี่ค่ะเข้าตัววินค่ะคุณผู้ชม เอาตามตองวดนี้ค่ะคุณผู้ชมมันจะมันจะปังบ่ค่ะ แคปหน้าจอค่ะ ต่อไปค่ะเป็นของ <coughs> อาจารย์ยอดบุรีรัมย์ อาจารย์ยอดงวดก่อนนั่นบ่มีตัวอย่างค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าวันศุกร์ เพิ่นส่งสายจินตนาบ่ได้ลงให้เนาะค่ะของอาจารย์ยอดค่ะงวดนี้ให้วิ่งเจ็ดกับศูนย์ค่ะแล้วก็จับคู่ให้ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดศูนย์ แปดห้า บนล่างไปกลับด้วยนะคะ คุณผู้ชม เจ็ดกับศูนย์ เจ็ดไปบนค่ะ อ่า ศูนย์ล่างค่ะ คุณผู้ชม อ่า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดศูนย์ แปดห้า สาม สาม สามตัวมีสามหางค่ะ สามเจ็ดหนึ่ง สามเจ็ดสอง แล้วก็สี่เจ็ดศูนย์ สี่ตัวมีสามหางก็ห้าสามเจ็ดหนึ่ง สี่สามเจ็ดสอง ศูนย์สี่เจ็ดศูนย์ ค่ะ คุณผู้ชม อันนี้ของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์แคปหน้าจอค่ะ ปกติของอาจารย์ยอดจะเดินดีอยู่เด้อค่ะ คุณผู้ชมถ้าได้มาเนี่ยมาปังๆเลยได้มาแบบรัวๆนะคะ แบบบ่คือผู้อื่นเนาะค่ะเนาะของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์เนี่ยค่ะ ตัววิ่งตัวเด่นค่ะ เอาค่ะ ไปต่อค่ะ อ่ะ เด่นเดินดีค่ะ คุณผู้ชม เด่นเดินดีของจินตนาเองค่ะ งวดที่ผ่านมา แปดเก้าศูนย์ งวดก้อนกับเขาค่ะ คุณผู้ชม อ่า สี่เก้ากับเขาอยู่เนาะค่ะ กับเขาที่เก้า แล้วก็แปดศูนย์ค่ะ คุณผู้ชม ไอ้หนึ่งสี่แปดศูนย์เนาะ หนึ่งสี่แปดศูนย์ เข่าทึ่งแปดแล้วก็ศูนย์ค่ะ งวดก้อนๆนะคะ งวดวันพุธนะคะ พอวันศุกร์ก็เข้าที่เก้าสามค่ะ คุณผู้ชม สี่เก้าสาม เข่าเก่าเนาะค่ะ เอางวดนี้ค่ะ คุณผู้ชมได้เจ็ดแปดเก้าค่ะ สามตัวมาหนึ่งตัวแคปหน้าจอค่ะ บนล่างค่ะ คุณผู้ชม ถ้าจะไปก็บนล่างนะคะ สามตัวนี้มาต้องมาหนึ่งตัวบางงวดมาสองตัวค่ะ คุณผู้ชม แต่จะมาค่อมกันแบบนี้ค่ะ จะบ่เคยมาติดกันสักเท่าใดนะคะเนาะ อ่า ติดกันนี่ยากค่ะ มีตัวค่อมกันแบบนี้ค่ะ คุณผู้ชม เอาไปต่อค่ะ จิน แอดจินค่ะ คุณผู้ชม แอดจินให้วิ่งหนึ่งกับสองบนล่าง อ่า จริงๆมาล่างแล้วค่ะ คุณผู้ชม แต่ว่า อ่า หลังๆมานี่แอบขึ้นบนเนาะค่ะเนาะ ลาวพัฒนาเปลี่ยนไป <laughs> อ่า แอดจินให้วิ่งสองกับหนึ่ง หนึ่งกับสองค่ะ คุณผู้ชม แล้วก็จับคู่ค่ะ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด สองหก สองเจ็ด สองแปด เพิ่นว่าดับสองของอาจารย์ต่อยบลูสิดับบ่ดับค่ะ คุณผู้ชม แล้วก็หนึ่งเก้า เอาไปต่อค่ะ คุณผู้ชม ขอให้วันนี้มันๆปังๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูแนวทางนะคะ ทางช่องจินตนา Channel ที่กดไลค์กดแชร์ ขอขอบคุณมากๆ ขอให้โชคดีทุกท่าน รวมเซียนวันนี้ขอให้ปังสวัสดีค่ะ